กลิน นี่ ป้าเรายังไม่หายโกรธลุงใช่ไหม
ช่วงนี้คุณป้าเหนื่อยมากครับ ไม่ค่อยได้พักร่างกายก็เลยอ่อนแอ
ลุงรู้ว่ากรินมีเรื่องอยากจะถามลุง แต่เดี๋ยวรอลุงป้อนยาป้าเสร็จ ลุงจะตอบทุกคำถามเลย เดี๋ยวผมชงสมุนไพรมาให้คุณนะ
ฉันขอโทษนะ ที่ฉันตบหน้าคุณ คุณประกาศิษย์ ได้โปรดเถอะนะ บอกฉันมาเถอะ ว่าลูกของฉันอยู่ไหน ลูกสาวของฉันอยู่ไหนฉันอยากเจอหน้าลูก
ไม่เป็นไรผมไม่โกรธคุณหรอก แต่คุณต้อง กินสมุนไพรนี้ให้หมดแก้วก่อน นะคุณดื่มก่อนดื่มให้หมดเลย
คุณวางไว้ก่อน เดี๋ยวฉันกินเอง
ไม่ได้ คุณต้องกินเดี๋ยวนี้ อ่ะ
คุณโดนยาอาการไม่ดีทุกครั้งอะที่กินยาสมุนไพรของลุงคุณอะ ฉันก็แค่อยากจะตามหาว่าไอ้ยานั้นมันอยู่ไหนอะ
เอาไปก่อนนะ
คุณวางไว้ก่อน
ถ้าคุณป้าไม่กินเดี๋ยวผมกินเองครับ ช่วงนี้ผมอ่อนเพลียนะครับ ได้ยานี้จะหน่อยน่าจะดีขึ้น
ไม่ได้ ลุงกลัวกลิ่นแพ้สมุนไพรตัวนี้
ผมไม่เคยแพ้ยานะครับ ไหนคุณลุงบอกยานี้แพงมากไงครับ
ทำไมคะ ฉันกินยาตัวนี้ได้แต่ทำไมกินถึงกินไม่ได้ ในยานั้นมันมีอะไรเหรอคะ หรือว่าคุณจะวางยาฆ่าฉัน คุณ บอกฉันมาสิว่าในยานั้นมันมีอะไรอ่ะมันมีอะไรคุณบอกฉันมาสิ ในยาตัวนั้นมันมีอะไรคุณบอกฉันมาสิ บอกฉันมา
คุณป้าสงสัยว่าคุณลุงวางยาพิษคุณป้าครับ
ใช่ ลุงเป็นคนวางยาป้าเอง แต่ไม่ใช่ยาพิษ ดนยา ผมเห็นช่วงนี้คุณเครียด ผมก็เลยไปปรึกษาหมอเพื่อเอายาระงับประสาทมาให้คุณ ที่ไม่ให้กรีนกินก็เพราะว่า ผมเห็นว่ากรีนไม่ได้เป็นอะไร กลัวหลานจะเป็นอันตราย
ฉันไม่เชื่อ
ดนยา ผมรักคุณนะ ผมดูแลคุณมา10 กว่าปี แต่คุณกลับไม่ไว้ใจผม แม้แต่กรีนเองก็ไม่เชื่อใจลุง ถ้าไม่เชื่อใจกันขนาดนี้ ก็เอาไปตรวจ ถ้วยเนี่ยยังมีคราบยาติดอยู่ ถ้ามียาพิษ ยังไงก็ต้องตรวจเจอ
ผมทำแน่ครับ
พอเถอะ นี่มันเรื่องเข้าใจผิดกันชัดๆ
คุณป้าใจเย็นก่อนนะคะ คุณลุงไม่มีทางคิดร้ายกับคุณป้าหรอกค่ะ
แทนที่จะช่วยกันพูด กลับโวยวายตามไปด้วย ทั้งๆที่ลุงแก รักแกดีกับแกมาตลอด ที่ฉันเลี้ยงลูกขึ้นมาเนี่ยให้โตมาเป็นคนอกตัญญูเหรอ
อย่าโทษกรีนเลย เป็นความผิดของพี่เอง